สำหรับใครที่มีปัญหากลิ่นปากเหม็นใช้ยาสีฟันอะไรก็ไม่หาย และมีกลิ่นตัวเหม็นใช้น้ำหอมใช้โคโลน ใช้มาหลายวิธีแล้ว แต่ยังมีกลิ่นติดตัว ลองมาทำสูตรง่ายๆนี้ดู และสูตรนี้นะยังช่วยขับไขมันในลำไส้ล้างพิษในลำไส้ได้ด้วย และสรรพคุณดีในสูตรเนี้ยได้จากผลมะกรูดแก่ๆแค่หนึ่งผลเท่านั้น รู้กันดีอยู่แล้วว่าประโยชน์ของมะกรูดมีมากมาย แต่วันนี้เราจะนำมะกรูดมาช่วยดับกลิ่นกายและกลิ่นปาก โดยใช้มะกรูดแก่ๆล้างทำความสะอาดแล้วผ่าซีกแบบนี้คั้นใช้เฉพาะส่วนน้ำ ถ้าที่บ้านไหนไม่มีที่คั้นแบบที่มนทำนะ แนะนำบีบคั้นด้วยมือได้ค่ะ แต่ว่ามนใช้วิธีเนี่ยเพราะว่าจะได้น้ำเยอะและไม่มีขมติดสำหรับเนื้อและน้ำมะกรูด สามารถที่จะนำไปใช้และปรับใช้ได้เลย ก่อนใช้อย่าลืมกรองเนื้อทิ้งและกรองเม็ดออกด้วยนะ เมื่อได้แบบนี้โดยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหรือน้ำมะกรูดหนึ่งผล และในส่วนของเปลือกยังไม่แนะนำให้ทิ้งนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบท้ายคลิปยังสามารถนำไปทำประโยชน์ได้อีก และเมื่อคั้นได้เฉพาะน้ำเรียบร้อยก็นำไปใส่ในขวดน้ำที่ดื่มประจำที่บ้านใช้น้ำขวดแบบไหนใช้ใส่ลงไปเลยค่ะ หนึ่งขวดใช้ปริมาณน้ำมะกรูดหนึ่งช้อนโต๊ะเขย่าให้เข้ากันแล้วนำไปแช่เย็น นำมาดื่มทุกๆเช้าหนึ่งแก้วหรือจะจิบในระหว่างวันได้เลย และเมื่อดื่มเป็นประจำติดต่อกันจะช่วยกำจัดกลิ่นปากและกลิ่นตัวให้หายไป และถ้าดื่มสูตรเนี้ยก่อนนอนหนึ่งแก้วจะช่วยล้างไขมันในลำไส้ล้างพิษในลำไส้ปรับสมดุลร่างกายระบบขับถ่ายทำงานดี และในส่วนของเปลือกนั้น ถ้าเรานำมาห่อผ้าขาวบางหรือใส่ถุงแก้วแบบเนี้ยนำไปแขวนในห้องน้ำช่วยดับกลิ่นช่วยลดกลิ่นอับทำให้ห้องน้ำหอมฟุ้งได้ด้วยนะ ประโยชน์สุดเยอะกับมะกรูดแค่หนึ่งผลมะกรูดยังมีประโยชน์อีกเยอะ ถ้าชอบสมุนไพรดีๆ อย่าลืมกดติดตามเรา